น้าเจี๊ยบ วันนี้น้าเจี๊ยบจะทำเมนูอะไร
ต้มกุ้งหัวปลาครับ
เต็มหม้อบลู
เลย
มาตรฐาน ต้มปลาชะโดใส่อะไรนะครับ สมุนไพรครับ
ใส่สมุนไพร
หวานจานน้ำผัดอะไรก็ใส่ มันหวานเจี๊ยบ ตัวนี้ เต็มหม้อหลาย <laughs> ต้องได้คนแล้ว ล้นหม้อเลยครับ
ข้าวผัดไปซื้อแล้ว
หวานเจี๊ยบ กินยามใด ยามมื้อเช้านี่คอแห้งเลย
กินเด็ก
เมนูเด็ก
ปลาช่อนลายครับผม ปลาช่อนลายนะครับ เคยเห็นไหมครับ ปลาช่อนลาย
แดดเดียว
ช่อนลายแดดเดียวนะครับ
เจ้านี่เปิดซิงในเจ้านี่กินเด็ก ในร้าน
ของกัน
จวดจัด อีกหนึ่งเมนู แล้ว